ทำไมเราถึงต้องสร้างห้องสมุดเป็นของตัวเอง เพราะว่า เอ่อสำหรับน้องๆเนี่ยที่หัด drawing painting หรือทำ illustration เนี่ยมันมีข้อมูลมากมายเลยที่เราต้อง คอยเรียนรู้มาตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วเรา บางทีเราลืมบ้าง เรียนอันนี้ไปแล้วศึกษาอันนี้ไปแล้วมันเราลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยการที่มีข้อมูลเป็นหนังสืออย่างเงี้ย เราสามารถทวนมันได้ตลอดเวลา แล้วก็ ควรสะสม art book ที่เป็น artist ที่เราสนใจนะครับ ไม่รู้อะไรนะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่า เอ่อการมี art book artist ที่เราชอบอย่างเงี้ยการดูหน้าจอหรือการดูด้วยดูดูด้วยหนังสือของเขาเนี่ย เราจะเห็นฝีแปรงหรือ detail เนี่ยที่มากกว่าไฟล์ดิจิทัลหรือไฟล์รูปที่อยู่ในในหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมก็เลย ผมอยากแนะนำว่าถ้าใครอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยเราควรจะเริ่มสะสมหนังสือทำห้องสมุด เป็นของตัวเองไม่ต้องไม่ต้องใหญ่อะไรมากนะครับ แต่ว่าเราทำเท่าที่เราทำได้สะสมมันไปเรื่อยๆนะครับผมแล้ว เวลาเรา เราจำอะไรไม่ได้หรือเราอยากทวนอะไรอย่างเงี้ยเราเราสามารถ ไปหา information นั้นที่เราสะสมเอาไว้เนี่ยได้นะครับผม